นักฟุตบอลเวลาเล่นฟุตบอลก็มีโค้ช อยู่ข้างนอกสนามช่วยดู ว่า จะเล่นอย่างไร เพื่อให้การทำงาน สอดประสานกันเกิดการผนึกกำลังกันในการทำงานเช่นกัน ก็ฝากความหวังไว้กับท่านวิทยากรทุกท่านนะครับที่จะช่วยกัน ช่วยสร้าง ชาติบ้านเมือง ให้สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่คู่กับสังคมไทยสุดท้ายสุดก็คือเรื่องเกี่ยวกับสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ที่ใกล้ตัวมากที่สุดของพี่น้องประชาชนก็คือทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชน ได้นำหลักธรรมไปใช้ ไม่ว่าจะเป็นตัวคนทุกคนหรือคนในครอบครัวหรือคนในชุมชน เพราะเราย้ำอยู่เสมอว่าตัวชี้วัดของการเป็นคนมีคุณธรรม ครอบครัวมีคุณธรรมหรือสังคมมีคุณธรรมชุมชนมีคุณธรรมนั้น ถ้าเป็นคนไทยเรานี่ต้องมีศาสนา ถ้าจะนับถือศาสนาใดเชื่อในศาสนาใด ศรัทธา ก็ทำได้แต่หลักศาสนาจะสอนให้ท่านไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่เบียดเบียนตนเองไม่ทำร้ายคนอื่นมีความขยัน มีความวิริยะอุตสาหะ และอยู่ร่วมกับสังคมได้เป็นอย่างดี เกยชัย <laughs> เกยชัย
มองกล้องครับ